안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลจะมาเล่าประสบการณ์การเดินทางที่มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ฟังค่ะ การเดินทางไปเกาหลีทั้งสองคนของเราในครั้งนี้ เราได้ตั๋วถูกมากๆค่ะ ไปกลับสองคนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บวกๆค่ะ แต่ปัญหาก็คือเราจะต้องเดินทางจากแพร่และไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิค่ะ เพื่อความประหยัดเวลาในการเดินทาง เราจึงเลือกขึ้นเครื่องที่จังหวัดน่านในตอนเช้าค่ะ ออกแพร่ประมาณ แปดโมงเช้า ไปถึงน่านก็ทานข้าว แล้วก็ขึ้นเครื่องเลย ไปถึงดอนเมืองก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆค่ะ จากนั้นเราก็ต่อ shuttle bus เพื่อที่จะไปสุวรรณภูมิค่ะ เราถึงสุวรรณภูมิกันประมาณบ่ายสามกว่าๆค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มเดินหาร้านอาหาร เดินตั้งแต่ชั้นสี่ไล่ลงมาจนถึงชั้นหนึ่งค่ะ เราก็มาเจอ Magic Food Court เดินเข้ามาดูราคาอาหารก็คือโอเคเลยค่ะ สำหรับราคาอาหารในสนามบิน และที่นี่ก็มีร้านดังๆในกรุงเทพเข้ามาขายในนี้ด้วยค่ะ ส่วนรสชาติก็ต้องขอบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลย ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ยังไงถ้าทุกคนได้มาสุวรรณภูมิลองมาทานที่นี่ได้นะคะ ราคาเป็นมิตรอาหารหลากหลายมากค่ะ เรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของเรายังไม่จบแค่นี้ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ให้ตาลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า อันยอง